บนมอเตอร์เวย์สาย 9 มีอีกหนึ่งโครงการที่จะเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้เส้นทางบริเวณจุดเชื่อมต่อบางพลีและอ่อนนุชครับ ในบริเวณนี้เดิมจะเป็นสะพานที่มีช่องจราจรจำกัดโดยจะมีการก่อสร้างสะพานเพิ่มเพื่อเชื่อมต่อสู่ถนน 3901 อีกหนึ่งสะพานที่จะก่อสร้างจะมาจากถนนสุขาภิบาล 2 จะเป็นการสร้างเส้นทางเชื่อมต่อในช่วงบริเวณถนนด้านล่างเพื่อเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล 2 และเชื่อมต่อสู่ถนน 3901 ส่วนที่ 3 จะมีการขยายช่องทางจากทางลงมอเตอร์เวย์สาย 9 เข้าสู่ต่างระดับอ่อนนุชและสุขาภิบาล 2 ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างกันแล้วและคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมิถุนายน 2569 ครับ